ได้ยังคะ เจโมบอกอยู่ในกระเป๋าได้แล้ว เอาห้องฮุห้องฮุปุ๊กไปแล้วลูกมา อ่า นันทนัชพรมานั่งข้าง ไม่ใช่ ก้านภู การก้านภูมานั่งข้าง เปรี้ยวได้ไหมลูก
ไม่จะถ่ายให้มาได้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวให้กลับบ้านไปเลย แต่ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ไหม
อ่ะ น้องคว่ำจะถ่ายเด็กๆ อ่ะ ขยับมานิดนึงลูกเปรี้ยว โอเค อ่า กายมายืนข้างเบสสิลูก
กดไลค์ได้ไหม
ได้ อ่ะ เด็กๆ ท่าแรก เด็กๆกดไลค์เลย อ่า แสง แสงหางขยับออกมาลูก โอเค อ่ะ มายังคะ เจโมมายังลูก เจโมเพื่อนรอลูก
จะมองไป
กันกับไผ่ยืนด้วยกันลูก อืม
ตัวให้ตรง
กันขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ
เก็บให้แล้ว